สวัสดีครับ วันนี้นะครับเข้าสู่ช่วง ฤดูแล้งนะครับ หน้าหนาวแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ไม่มีฝนแล้วนะครับ ก็จะตากกล้วยได้อย่างสบายใจนะครับ เราก็ ไปตัดกล้วยมาบ่มนะครับ อ่ะอันนี้เป็นหวีตัวอย่างนะครับ เนี่ย ลูกโตๆอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาปอกนะครับ ปอก นะครับ อันนี้เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงถาดที่เราจะใช้ตากนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ไปดูนะครับ ว่าเราตากตรงไหนนะครับ ตะแกรงเราได้มายังไงนะครับ เป็นมณฑลนะครับผม กว้างคูณยาวด้านเท่านะครับ ส่วนที่นำไปตากก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปนั้นมีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะพาไปดูว่าเราได้กล้วยแบบนี้มานะครับ เรา จะไปตากใส่ตรงไหนยังไงนะครับ พัฒนาไปแค่ไหนแล้วนะครับ โอเคครับ ตามไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่เรา มีอยู่สองตัวนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำลิงก์นะไอ้ร้านค้าให้นะครับ ผมว่า ไปดูได้ตรงไหนนะครับ ไปดูรีวิวนะครับ มันเป็นสองถาด นะครับ เราก็เอาเข้าไป อ่าทำไมเราตากได้แค่นี้ เพราะกล้วยเรามีแค่นี้นะครับ เราก็เอาเข้าไปก่อนนะครับผม นะครับ จะมี สองชั้นนะครับ มีสองชั้น มีฝาปิดนะครับผม ตรงนี้ มี พัดลมระบาย นะครับ แล้วก็มี ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ สวิตช์พัดลม แล้วก็ เอาตัวให้ดูอุณหภูมินะครับ แต่เราไม่ได้เปิดตัวให้ดูอุณหภูมิไว้นะครับผม จะเปิดแต่ตอนที่จะดูนะครับ ขึ้นอย่างนี้เราก็จะเห็นนะครับ โอเค ตอนนี้พัดลมก็ทำงานนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้กล้วยเรามีอยู่ไม่เยอะ เราเราเรามีตู้นี่สองตัวนะครับ รองรับได้ เอ่อถาดหนึ่ง เดี๋ยวจะนับประมาณให้ดูนะครับ ยี่สิบแปดคูณสาม ประมาณร้อยลูกนะครับ ต่อถาดหนึ่งนะครับผม อ่ะร้อยลูกชั้นหนึ่งนะครับ ดูครับเพื่อนๆ โอ้เราทำดีมากนะครับ รอบนี้สะอาดสะอ้านนะครับ ฝุ่นไม่เข้าครับผม ปิดเรียบร้อยครับ หมาแมวฝุ่นขี้นก ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้เราขีดช็อกไว้ <laughs> ไม่อยากให้มดขึ้นมากวนนะครับ ป้องกันไว้เลย โอเคมากเลยนะครับ ระยะเวลาการตากนะครับ จะเร็วกว่าที่เราตากแดดธรรมดา นะครับ แล้วก็สะอาดกว่านะครับ ปลอดภัยกว่า ในเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน ออกไปธุระ นะครับ เราก็ให้เครื่องเขาทำงานไปนะครับ อันนี้เป็นเป็นแผ่นใส นะครับผมแผ่นใส นะครับ ไม่ใช่กระจกนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงครับผม นะครับ ช่วงฤดูตากกล้วยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีที่เราจะทำขึ้นมาใหม่แบบ ตากข้างนอกด้วย ทำเป็นตู้แบบนี้แหละครับ แต่ว่าตากธรรมดา นะครับผม เน้นป้องกัน นก ป้องกันแมว นะครับ มดอะไรต่างๆครับผมจะช่วยได้เยอะ นะครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้เต็มระบบนะครับ มีระบบระบายนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ นะครับทำงานตลอดเวลา จนกว่าตะวันจะตกดินนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ